สวัสดีครับผมวิวัฒน์จางตระกูลนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะกับผู้ปกครองครูโรงเรียนมัธยมแล้วก็แน่นอนสำหรับนักเรียนโรงเรียนมัธยมที่ยังไม่ได้สมัครเวิร์กช็อปทำ Ion Thruster นะฮะ ไม่ต้องแปลนะฮะ Ion Thruster ถ้าไม่รู้ก็คือคงไม่มาดูรายการในตอนนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญนะครับสองท่านดร.ทั้งคู่เลยดร.อภิรัตน์จากสวทช ช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะครับว่าท่าน ทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีครับผมอภิรัชต์ ฐิติมั่นนะครับจากสวทชนะครับผมตอนนี้ก็สวทชของเราก็เป็นหน่วยงาน สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับเป็นหน่วยงานของรัฐบาลนะครับที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับประเทศไทยนะครับผม โดยหลักๆภารกิจของเราก็จะเป็นผู้ว่างานวิจัยและงานพัฒนาครับไม่ว่าจะเป็นด้าน พลังงานชีวภาพเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารแล้วก็ด้าน วัสดุศาสตร์ครับ ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักเราผ่านพวก NECTEC Biotech MTech Nanotech NTech นะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสวทชนะครับที่ดัง ๆ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับผม แล้วก็นอกจากทางด้านของการวิจัยแล้ว เราก็ยังมี หน่วยที่เรียกว่าเป็น พัฒนากำลังคนทางวิทยาศาสตร์นะครับ หน่วยนี้ก็จะเป็นการสนับสนุนการศึกษานะครับ การฝึกอบรมพัฒนาทักษะ นะครับ พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็จะอยู่ในหน่วยงานนี้นะครับ ผมโดยมีหน้าที่ในการ ดูแลห้อง Fab Lab นะครับผม ประมาณนี้ครับ
ครับผมเดี๋ยวเรากลับมาที่เรื่อง Fab Lab อีกทีนะครับ แขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งคือดร.โพธิวัฒน์นะครับ ดร.โพธิวัฒน์ครับผมเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม สวัสดีครับ ครับก็ชื่อโพธิวัฒน์นะครับอย่างบริษัทวิวัฒน์ก็เป็นปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับ สาขาหุ่นยนต์ ก็ทำด้านเรื่องของพวกหุ่นยนต์แนว Bio Inspired Robot แล้วก็ทำพวกเรื่องของ แนว Space ด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ อาจจะมีเสียงนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ จริงๆแฟน Dark Sky Thailand น่าจะเห็นอาจารย์โพธิวัฒน์มาหลายครั้งแล้วนะครับเราคุยกันมาหลายปีตั้งแต่ก่อนมีทีมคิตากับการทำอาหารในอากาศคราวนี้ ประเด็นหัวข้อในวันนี้คือเรามาคุยกันเรื่องของการทำเวิร์กช็อป Ion Thruster กันนะครับเดี๋ยวผมถามก่อน Fab Lab Thailand คืออะไรฮะ อาจารย์อภิรัตน์ก็ได้ครับเห็นมีคำว่า Fab Lab Thailand อยู่ผมก็ตรงงง
ได้ครับพอดีผมเป็นผู้ดูแลโครงการอยู่นะครับโครงการ Fab Lab Thailand นะครับผมต้องบอกว่าโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี 61 นะครับผมก็เป็นการ สร้างห้องทดลองให้เด็กสร้างห้องที่เป็นห้องสำหรับผลิตนวัตกรรมนะครับให้กับเด็กมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับรวมถึงอาชีวะด้วยนะครับผมทั่วประเทศ 150 โรงเรียน นะครับเป้าหมายหลักของเราก็คือว่าให้เยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้ทักษะเปลี่ยนความคิดเนี่ยให้ออกมาเป็นชิ้นงานต้นแบบปรับปรุง นะครับผมในห้องก็จะมีเครื่องมือต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น 3D printer laser cutter แล้วก็เครื่อง CNC แล้วก็เป็นอุปกรณ์อื่นๆนะครับทางวิศวกรรมนะครับก็จะมีหลายอย่างมากที่เรียกว่าเพียบพร้อมในการทำชิ้นงานของเด็กเลยนะครับผม
Fab Lab Fab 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 ตัวแรกนี่คงมาจาก Fabulous ใช่ไหมฮะ ที่
Fabrication ครับ
Fabrication โอเค
ครับผมเป็นการผลิต
ไม่ใช่
lab ก็คือ laboratory นะครับเป็นห้อง lab
ไม่ใช่ผงซักฟอกยี่ห้อหนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่ครับ
<laughs> นะครับ โอเค Ion Thruster นะฮะสำหรับ คนที่ อาจจะเป็นแฟนไซไฟแต่ว่าไม่ได้เรียนลึกไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์ แล้วก็คนที่ดูหนังทั่วๆไปหนังไซไฟอาจจะเห็นว่า Ion Thruster หรือเครื่องยนต์ไอออนหรือแม้กระทั่งระเบิดไอออนหรือปืนใหญ่ไอออนเนี่ยมันเป็นหนังไซไฟแต่จริงๆแล้วเรารู้กันเราสามคนอย่างน้อยในจอนี้นะฮะรู้กันว่ามันมีใช้กันมานานหลายสิบปีแล้วนะครับ ขอถามอาจารย์เกียร์หน่อยนะครับว่า Ion Thruster เนี่ย มันหลักการทำงานมันคืออะไรฮะแล้วมีใช้กันที่ไหน
จริง ตัว Ion Thruster เนี่ยมันมีคนที่เสนอเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียเนาะแล้วเขาก็เสนอมาเมื่อแบบจริงๆถ้านับกันก็น่าจะเกือบ100 ปีละ แล้วก็แต่ก็ยังถึงตอนนั้นคือยังไม่สามารถผลิตได้แต่ก็มีเริ่มมาใช้ในโครงการ Deep Space เนี่ย ตอนประมาณปี 1960 นะฮะก็เริ่มมีใช้มาแล้วก็ NASA ก็ยังมาพัฒนาแล้วก็มันก็หายไปช่วงหนึ่งก็แต่จริงคำว่าหายเนี่ยคือมันไม่ได้แบบถูก โปรโมทออกมาเนาะ แต่มันก็ถูกกลับมาโปรโมทอีกครั้งหนึ่งช่วงประมาณปี 2008นะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือ มีนักวิจัยเริ่มทำแล้วมันสามารถมีความสามารถสูงขึ้นทำให้มันมีกำลังขับดันได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยทำให้ เป็นสิ่งที่ถูกกลับมาพูดถึงแต่อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่ารู้สึกว่ามันก็จะอยู่ในหนังไซไฟมาตลอดเนาะทีนี้ถามว่าหลักการทำงานยังไงก็คือจริงๆคือใช้ของหลักการทางประจุไฟฟ้านะครับมาสร้าง คอนเซ็ปต์มันจะใช้ให้ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นตัวปล่อยประจุออกมาแล้วเกิดการเคลื่อนที่ผลักดันนะครับตามกฎของนิวตัน ประมาณนี้ <laughs> ครับ
ครับคราวนี้ แล้ว ทำไมถึงเดี๋ยวดูท่าทางว่าจะใช้กับทางด้านอวกาศ ขอถามอาจารย์กี่ครั้งได้ไหมฮะว่าไอ้แนวคิดการสร้างเครื่องยนต์ไอออนเนี่ยมันเพื่อที่จะใช้กับวงการอวกาศกับยานอวกาศมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าหรือว่าแค่บังเอิญว่ามันใช้ได้ดีกับแอปพลิเคชันในอวกาศครับผม
จริงๆแล้วเนี่ย โดยหลักการนะครับ มันใช้บนโลกไหมจริงๆมันก็แอบอยู่ในเครื่องฟอกอากาศที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันก็คือหลักการเดียวกันนะครับแต่แค่ว่าไม่ได้ถูกเอามาใช้ในการให้มันขับดันให้เคลื่อนที่เพราะว่าบนโลกมันมีแรงต้านทานเยอะ ทีนี้เนี่ยพอไปใช้บนอวกาศเนี่ยแรงต้านทานมันน้อยมากนะ พอมันน้อยมากๆเนี่ยมันก็เลยสามารถเอามาใช้เป็นตัวขับดันอีกแบบหนึ่งได้ว่าปกติที่เราเห็นเนี่ยตัวขับดันทั่วๆไปก็จะใช้ในพวกของ ที่ต้องมีเชื้อเพลิงใช่ไหมครับ ถ้าเมื่อไหร่ยานหรือตัว spacecraft ต่างๆเนี่ยเชื้อเพลิงหมดเนี่ยก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าปรับ ไม่มีตัวขับดันเนาะมันก็ตัวขับดันก็จะทำงานไม่ได้ คิดง่ายเหมือนรถเราน้ำมันหมดนะครับ ก็ต้องเรียกรถมาลากใช่ไหมฮะหรือว่า
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดใช้เป็นไฟฟ้าเนี่ย ในบนอวกาศเนี่ย ตัว spacecraft ต่างๆมีโซลาร์เซลล์ ที่ไว้ชาร์จพลังงานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแปลว่าเราก็สามารถใช้ Ion Thruster เนี่ยได้ตลอดเวลา ก็เลยเป็นข้อดีนะครับแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีทุกเรื่องเพราะว่าอย่างเรื่องของแรงขับดันเองยังสู้พวกเชื้อเพลิง แข็งหรือเชื้อเพลิงเหลวอย่างเงี้ย ไม่ได้ครับ
ครับผม อ่ะโอเคแต่ว่าผมก็เห็นมีการพัฒนากันมาแล้วก็ตอนนี้ทั้งโอเคนอกจากรัสเซียที่เริ่มต้นแล้วอเมริกาจีนก็เห็นรูปแล้วอย่างเดี๋ยวอันนี้รูปประกอบที่ผมใช้อันนี้เป็นการทดลองนาซานะฮะปี2005แต่เห็นจีนจริงๆผมก็อยากจะเขียน ของเมื่อวันก่อนแต่แล้วพอมานั่งอธิบายแล้วนั่งไม่ถูกที่บอกว่าเป็น nested thruster เป็นวงๆอะไรประมาณอย่างนี้แล้วผมเขียนมันนึก ใครจะเข้าใจนะนอกจากอาจารย์เกียร์กับอาจารย์อภิรัตน์นี่แหละ <laughs> ประมาณอย่างนั้น แต่ก็คือโอเค แล้วต่อไปคิดว่ามันจะมีโอเคเดี๋ยวได้เอาเข้ามาที่เมืองไทยเลยก่อนดีกว่า ฟังดูมันเป็นเรื่องอวกาศมันเป็นเรื่องที่แบบไฮเทคมากอะแล้วไปยังไงมายังไงเวิร์กช็อปสำหรับอันเนี้ยมันถึงเป็นสำหรับเด็กมัธยมครับทำไมคิดว่าเด็กมัธยม ปลายในเมืองไทยจะสามารถสร้างเครื่อง Ion Thruster ได้ใน Fab Lab ในประเทศไทยครับผมอาจารย์อภิรัตน์ครับ
ไอตัว Ion Thruster ที่เราจะสร้างนะครับเป็นโมเดลนะครับผมซึ่งมันจะเข้ากับ ธีมของ Fab Lab อยู่แล้วที่ธีมของ Fab Lab ของเราคือการผลิตชิ้นงานอะไรขึ้นมาสักอย่างนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวจริงอาจจะเป็นแค่โมเดลนะครับผมเพราะว่าตัวจริงที่ Ion Thruster ใช้เนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนมากนะครับผม อันเนี้ยเราสามารถเราปรึกษากับอาจารย์เกียร์เรียบร้อยแล้วว่าดูส่วนประกอบของมันแต่ละอย่างซึ่งน่าจะ ทำขึ้นในห้อง Fab Lab ได้ก็เลยแบบประมาณว่าเฮ้ยถ้าเราทำได้เนี่ยเดี๋ยวเราก็สอนเด็กได้เหมือนกัน
อืม
อะไรอย่างนี้ครับเพื่อที่จะ ประมาณว่าบอกเด็กเขาว่าเทคโนโลยีเนี้ยมันไม่ได้ไกลเกินตัวนะมันสามารถสร้างขึ้นในห้องแลบของเราได้เลย ครับผมประมาณนี้ ครับก็เลยอยากจะให้เด็กมปลายได้เข้ามามีโอกาสมีส่วนร่วมนะครับผม นอกจากนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้เทคโนโลยีอวกาศก็เรียกว่าต้องเรียกว่าเป็นที่นิยมนะครับผมเพราะว่าเราก็เพิ่งปล่อยทีออสไป
ครับ
ครับผมคนก็ให้ความสนใจกันมากขึ้นนะครับแล้วก็อาศัยจังหวะนี้แหละโปรโมทให้เด็ก ได้เข้าใจเทคโนโลยีอวกาศกันมากขึ้นแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาด้วยครับ
อาจารย์นิพิรัตน์ฮะ ด้วยความที่ว่าผมเองก็ยังไม่ได้เห็นไอตัว เรียกว่าตัวอย่างหรือ prototype Ion Thruster ที่อาจารย์ กับอาจารย์เกียร์จะสอนเด็กมัธยมในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะฮะ มันมีอันตรายเลยไหมฮะพ่อแม่ครูผู้ปกครองอะไรควรจะเป็นห่วงไหมว่าก็ส่งเด็กไปแล้วอาจจะ โดนไฟช็อตหรือว่าไฟไหม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อันนี้ก็ต้องบอกว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราสร้างเนี่ยเราก็สร้างตัวป้องกันเอามาอยู่แล้วนะครับผมเพื่อยากที่เด็กจะต้องเอามือสอดเข้าไปแล้วโดนช็อตอะไรอย่างนี้ก็คงจะยากหน่อย
อืม
นะครับผมแต่ว่า ก็ต้องบอกว่าถ้าให้ดีเนี่ยก็ควรจะต้อง ทำการทดลองโดยที่มี หน่วยงานหรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยครับคอยดูแลอยู่ก็จะดี ผม
แรง แรงขับดันมันจะสักเท่าไหร่มันพอจะทำอะไรขยับได้บ้างฮะนอกจากตัวมันเอง หรือตัวมันเองมันควรจะขยับได้ด้วยอัตราเร่งหรือว่าความเร็วสักเท่าไหร่ฮะตัวที่จะให้เด็กนักเรียนได้ลองทำกันนี้ครับ พอจะมีตัวเลขไหมอาจารย์ไหนก็ได้ฮะ
จริง จริงๆอันเนี้ยจะเป็นกิจกรรมหนึ่งในตัวที่เราจะจัดด้วยนะครับก็คือเด็กๆก็จะต้องแข่งขันกัน อันนี้ขออุบไว้ให้ไปเจอกันในกิจกรรมดีกว่า
อ่า
<laughs>
โอเค
ว่าเขาจะไปทำอะไรให้ขยับได้บ้างครับ
อ๋อได้
แต่มีอะไรให้ได้ขยับเขยื้อนแน่นอน
ก็คือทางอาจารย์เกียร์ก็ลองทำดูแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ก็คืออุบไว้ว่าให้เด็กนักเรียนมาทดลองทำเองแล้วดูซิว่าทำอะไรได้บ้างแล้วก็วัดอะไรได้บ้างใช่ไหมฮะ ประมาณอย่างนั้น
ใช่ใช่จริงๆมันเป็นหนึ่งใน challenge ที่เรา
ใช่ประมาณ
หนึ่งใน challenge
กำลังจะเล่นกันในค่าย
อ่าโอเคครับผมโอเคคราวนี้ถามสำหรับโดยเฉพาะกับพ่อแม่ผู้ปกครองที่
ใช่ ครับ
เนี่ยตอนนี้เด็กมาขอตังค์เพื่อจะไปเข้าเวิร์กช็อปนี้แล้ว เรียนตรงนี้เสร็จได้จากตรงนี้เสร็จนอกเหนือจากความรู้แล้วก็ความสนุกที่ได้จากการจอยเวิร์กช็อปเนี่ย ความรู้เหล่านี้เขานำไปต่อยอดในอนาคตเขาได้ยังไงบ้างครับผม อาจารย์พิรัตน์ก็ได้ฮะ
ครับสำหรับความรู้นอกเหนือจากเทคโนโลยีอวกาศแล้วครับผมคิดว่า มันมีในส่วนของทักษะพวกการคิดวิเคราะห์นะครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์เกียร์บอกเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวเรามีโจทย์ เพื่อช่วยในการออกแบบเพื่อให้ออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่ทำอะไรอีกสักอย่างหนึ่งเนี่ยซึ่งไอ้โจทย์พวกนี้แหละครับมันเป็นการฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์และเราสามารถนำทักษะนี้ไปใช้ประยุกต์ได้กับในทุกสาขา
อืม
ครับผม
อืมก็แสดงว่า
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของทักษะความคิดครับ
ก็แสดงว่าก็อย่างที่ผมเข้าใจว่าในวงการอวกาศเนี่ยมันไม่ใช่ จุดสำคัญที่สุดมันไม่ใช่แต่ว่าไอ้ตัวชิ้นงานหรือว่า output มันสร้าง พัฒนาอะไรแล้วออกมาได้อะไรแต่มันเป็นทั้งกระบวนการที่มันแบบยกระดับของการเรียนรู้แล้วก็การพัฒนา process ต่างๆเหล่านั้นไปประมาณอย่างนั้นใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับครับผม
แล้วคิดว่าถ้าเอาเห็นอย่างราชการไทยเนี่ยชอบแบบว่าจะต้องมานั่งเวลาของงบ อะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะถ้าอย่างบอกว่าโอเคถ้าตรงนี้เนี่ยเด็กมัธยมไทยเริ่มต้น เรียนรู้ทำเครื่องยนต์สำหรับดาวเทียมหรือว่ายานอวกาศได้ซึ่งอาจจะอันเล็กๆที่สามารถทำได้ในห้องแลบกับการดูแลของอาจารย์ไม่กี่คนเนี่ยนะฮะ ต่อไปคิดว่าเขา พอจะพูดได้ไหมฮะว่าเขาอาจจะต่อยอดไปสร้างดาวเทียมที่มันจะสามารถใช้เทคโนโลยีนี้หรือเทคโนโลยีใกล้เคียงกันหรือดีกว่า ในการที่จะเป็นดาวเทียมหรือยานอวกาศเช่นว่าไปดวงจันทร์เหมือนกับอารยประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอะไรประมาณนี้ อาจารย์ อาจารย์เกียร์หน่อยได้ไหมครับคิดว่าจากเวิร์กช็อปนี้ ถ้าเหมือนกับวาดฝันให้กับผู้ปกครอง คิดว่าจะช่วยต่อยอดอะไรได้อีกครับ
คือ จริงๆผมมันเป็นเรื่องพื้นฐานก็เป็น
อืม
จะบอกว่าความว่าพื้นฐานในที่นี้คือว่าสิ่งสำคัญของ กิจกรรมเนี้ย เราให้ในเรื่องของ inspiration นะครับกับเด็กๆแล้วก็ผมนี่คือภาพวาดฝันผมเลยว่าเด็กที่จบไปในนี้ในโครงการนี้ในการกิจกรรมนี้แล้วอนาคตอาจจะมีสักคนหนึ่งที่สามารถสร้าง Ion Thruster ที่แบบใช้ข้ามดาวได้ เดินทางระหว่างจักรวาลได้อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเขาอาจจะสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรบางอย่างด้านอวกาศหรือเทคโนโลยีที่อยู่บนโลกนี้นะครับได้เพราะว่าเขาได้เหมือนได้สัมผัสกับจุดเริ่มต้นซึ่งถ้าเราลองนึกย้อนนะครับว่าวันนี้เราใช้พวกโซลาร์เซลล์กันใช่ไหมฮะทุกคนรู้จักโซลาร์เซลล์แล้วรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นพลังงานสะอาดนะ แต่ผมอยากให้ทุกคนลองย้อนมองย้อนไปเมื่อ10-20 ปีที่แล้วอ่ะ หรือ30 ปีที่แล้วเราค่อยๆย้อนกลับไปทีละนิดทีละนิดเราจะเห็นว่า ถ้าย้อนกลับไป10 ปีเลยปุ๊บก็ได้ว่าเราก็จะพบว่าโอ้โซลาร์เซลล์ไม่มีทางใช้ได้บนโลกไม่เหมาะสม
<laughs>
ถูกไหมฮะทุกคนจะพูดว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมต้นทุนมันสูงมันอย่าง
ครับ ครับ
แต่ก็มีคนพยายามทำแล้วก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆ ใช่ไหมครับจนถึงจุดที่มันเกิดความคุ้มทุน เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้เกิด commercialize ได้ซึ่งก่อนที่จะมา commercialize ได้มันก็ถูกเอาไปใช้ในเชิงเทคโนโลยีไม่ว่าจะทางทหารหรือว่าทางงานอวกาศหรืองานอะไรที่มันเป็น high technology เนี่ยถูกเอามาใช้ ตั้งนานแล้ว นะฮะ
อืม
แล้วค่อยมาสู่จุด commercial ผมเลยคาดหวังว่าไอ้กิจกรรมนี้มันจะสร้าง inspire ให้กับเด็กๆที่จะเป็นผู้ริเริ่ม แล้วมันจะทำให้ประเทศนี้พัฒนาต่อในมุมของ เชิงนวัตกรรม อย่างที่อาจารย์ลักษณ์บอกครับว่า เรื่องของกระบวนการคิด ตรงนี้เราให้ความสำคัญกับกระบวนการคิดมากๆ เพราะว่าถ้าเขามีลำดับการคิดที่ไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ ก็จะส่งผลต่อการกระทำต่างๆ หรือการออกแบบต่างๆนะมันต้องมีหลักคิดพวกนี้เข้ามาช่วยเสริม นะมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่ากิจกรรมนี้มันเลยเป็นกิจกรรมที่เน้นการ inspire แล้วก็สร้าง กระบวนการคิดให้กับเด็กๆ แล้วก็มี แอบเรียกว่า แถมแล้วกันคือแถมสิ่งหนึ่งที่จะบอกเด็กๆว่า เราสามารถซื้อของใน Shopee Lazada หรือว่าของ ทั่วๆไปมาทำงานเริ่มต้นอวกาศได้
อ่า
มันไม่ได้มี barrier ที่เราจะต้องไปทำอะไรที่ยุ่งยากหรือว่าซับซ้อนหรือราคาแพง แต่เราเริ่มได้ด้วยถูกๆง่ายๆ เป็น prelim ก่อนเพื่อเป็นก้าวแรกของเราในการที่จะเดินต่อในเรื่องของอวกาศด้วย อันนี้เป็นของแถม ครับ
อืมคือชิ้นส่วนพวกนี้คือ สามารถหาซื้อได้จากพวกเวลาร้านขายอะไรอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้กระทั่งไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์เลยด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะคือนี่ราคาถูก
ใช่ ครับ
ดูกันเถอะไม่มีการควบคุมเหมือนกับ ในบางเทคโนโลยีเช่น จรวดเนาะที่เห็นมันมีการควบคุมโดยเฉพาะในประเทศไทย คราวนี้ขอสรุปแล้วอันนี้เดี๋ยวผมขอวาดภาพรวมให้กับผู้ชมทางบ้านก่อนนะฮะเท่าที่ผมเห็นนะในฐานะเหมือนกับคนที่เขียนคอนเทนต์ทางด้านอวกาศมาเท่าไหร่ละ6 ปีแล้วนะฮะ ก็คือว่าไทยเราโอเคอันนี้ใหม่และเรื่องใหม่ผมยังไม่เคยเห็นมาก่อนว่าจะสร้าง Ion Thruster กันนะฮะ เรามีทำจรวดน้ำ ใช่ไหมฮะจรวดน้ำ แล้วก็ดาวเทียม CanSat นะครับทำกันในพื้นที่ของทหารเพราะว่าเขาควบคุมเอาไว้เรามีส่งเสริมให้กับเด็กระดับอุดมศึกษา สร้างจรวดนะฮะ ยิงขึ้นระดับ3กิโล10กิโลกันแล้วนะฮะแต่ว่าน้องๆเขาต้องไปแข่งที่เมืองนอก แล้วก็แน่นอนเรามีวิศวกรไทยที่ทาง จิสด้าส่งไป เรียนที่อังกฤษนะครับเพื่อรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการสร้างการออกแบบการประกอบดาวเทียมนะฮะ TL2A นะครับซึ่งจะเป็นตัวน้องของ TL2 ที่ขึ้นไปในอวกาศแล้วนะครับ ก็ดูใน 6 ปีนี้มีความคืบหน้ามากขึ้นว่าคนไทยโดยเฉพาะนักวิชาการอย่างท่านนะครับทั้งดร.อภิรักษ์กับดร.โพธิวัฒน์เนี่ยที่ได้ช่วยส่งเสริมให้กับเยาวชนไทยได้ทำอะไรจริงๆเนี่ยไม่ใช่ ได้แต่ดูหนังไซไฟและคิดว่าเมื่อไหร่เราจะทำได้เราเริ่มทำแล้วนะฮะก็ยังไงฝากให้กับ คุณผู้ชมทางบ้านนะครับน้องๆถ้าสนใจนะฮะไปขอตังค์ พ่อแม่ผมจำไม่ได้ละ 1,200 1,200 ใช่ไหมฮะอาจารย์ เวิร์กช็อป 1วัน
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็ได้ความรู้ตรงนี้แล้วก็นอกจากได้ความรู้ได้ make friend ได้ make connection นะฮะเพื่อสามารถที่จะต่อยอดไปสร้างอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวได้ความรู้ได้ inspiration จากตรงนั้นกันไปอีกนะครับ ก็มีสุดท้ายนี้อาจารย์แพทมีอะไรจะ เสริมสักคำไหมฮะสักประโยคนึง
<laughs> สักประโยคนะครับผมอ่ะก็จะบอกว่านะครับผม
นั่น
ว่านอกจากที่น้องๆจะได้พวกความรู้อะไรไปครับผม คิดว่า connection กับเราก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้องเนี่ยอยากจะศึกษาด้านนี้ขึ้นมาจริงๆหรืออยากจะสร้างต้นแบบหรืออะไรด้านนี้จริงๆนะครับ คิดว่าหลังจากจบงานนี้เราให้คำปรึกษาต่อได้ด้วยเรายินดีที่จะสนับสนุน ไปในทางนี้ได้อย่างเต็มที่ ครับผม
ขอบคุณนะพระอาจารย์อาจารย์โพธิวัฒน์ครับอาจารย์เกียร์ครับมีอะไรจะฝากถึงน้องๆหรือว่าผู้ปกครองหรืออาจารย์ นะครับ อาจารย์เกียร์ครับ
ก็ ครับผมก็อย่างที่บอกครับว่าต้องมาเจอกัน
<laughs>
ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นและก็ได้รู้อะไรอีกหลายๆอย่างแล้วก็ผมว่ามันเป็นเรื่องดีที่เราจะได้แชร์แล้วก็ได้รู้จักกัน ครับมันต่อยอดอะไรอีกหลายอย่างเพื่อต่อยอดทั้งความฝันของเด็กๆเองแล้วต่อยอดความฝันผมด้วย ครับ
โอเค
และยิ่งมีทาง Fab Lab ที่มีอุปกรณ์ค่อนข้างพร้อมเนี่ยว่ามันจะทำให้ starting ง่ายขึ้น
อืม โอเคขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองคนมากนะครับนะฮะที่สละเวลามาให้ความรู้แล้วก็ให้ความเข้าใจกับเราทุกคนนะครับแล้วก็เราจะได้แชร์ไปถึงทุกๆคนด้วยนะครับที่ดู Dark Sky Thailand อยู่ในคืนนี้นะครับยังไงก็ยังมีเวลาอีก2วันนะครับที่น้องๆจะสมัครเข้าไปเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมนี้นะครับซึ่งจะจัดขึ้นปลายเดือน วันที่ 29 กุมภาพันธ์ผมจำไม่ผิด 4 ปีมีครั้งเดียวแล้วก็จะเป็นกิจกรรมที่ แม้กระทั่งผมเองก็อยากไปดูเลยว่าเด็กๆก็ทำอะไรกันนะครับก็สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ